เขาอยู่บ้านเฉยๆ
คุณเชียง
ให้เขาคุยกับคนข้างบ้านไป
คนเราเกิดมาเนี่ย จะรวยหรือว่าจะจน ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาและคนเราเกิดมาแตกต่างกันไป
นะ ใช่
มีสูงมีต่ำมีดำมีขาว
อือฮึ
ไม่มีใครเหมือนกันเลย
ก็คนเราเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วเกิดมาไม่เหมือนกันก็ดูนิ้วทุกนิ้วสินิ้วทุกนิ้ว5 นิ้วเนี่ยยังไม่เท่ากันเลย
ใช่
นะถ้าเกิดนิ้วทุกนิ้วมันเท่านิ้วก้อยกันหมดเนี่ยอันนี้ถึงจะไม่แตกต่าง
อืม
อันนี้อะไรของกูมั่งวะเนี่ยฮะ อันนี้เรื่องข้าวศรราม ขอบคุณครับอันนี้ฝากไปให้เขา
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับนี่เขา อันนี้ข้าวต้ม ข้าวต้มมัด แล้วทำไมไม่ใส่หม้อมา
ขอบคุณครับ
เอาไปมัดแล้วจะไปเทใส่ถ้วยใส่อะไรยังไง
ขอบคุณนะครับ คนละก็ต้มกันคนละอย่างกัน
ฮะ ข้าวต้ม
ก็เหมือนกับชีวิตของฉันดาชันนี่แหละเพื่อน เกิดมาเนี่ยพ่อของฉันเป็นถึงผู้สำเร็จราชการในเมือง
อะไร จะไปค้างที่ไหนเนี่ย
เอามาให้
อ๋อ
เป็นถึงลูกผู้สำเร็จราชการในเมืองก็คือพ่อออกหลวงชาติ
อือฮึ จ้ะ
พ่อออกหลวงชาตินะเคยเล่าให้ฉันฟังว่าฉันดาชัน มีแม่ชื่อว่าแม่ลำชีและก็มีพี่น้องฝาแฝดด้วยกันคนหนึ่งแต่ว่าต้องแยกย้ายพลัดพรากจากกันไปเมื่อครั้งศึกเมืองแคลง
ไม่ลำชี อืม
ซึ่งมันก็หลายปีมาแล้ว
จ้ะ
ที่พ่อน่ะพาฉันดาชันมาอยู่ที่สำนักดาบของพ่อครูใหญ่ หลายปีมากๆจนตอนนี้นะฉันยังไม่แน่ใจเลยเพื่อนถ้าหากว่าฉันดาชันได้เจอกับพ่อออกหลวงชาติเนี่ยฉันจะจำหน้าพ่อเขาได้หรือเปล่า
ว่า โอ้ยมันก็ไม่ได้นานถึงขนาดที่มึงจะจำพ่อตัวเองไม่ได้หรอกเว้ยแต่ว่ายังดียังโชคดีที่ไม่มีแม่แต่ก็ยังมีพ่อให้คิดถึงนะไม่เหมือนกูหรอกกูเนี่ยเป็นเด็กกำพร้า
พูดถึงเด็กกำพร้า
ทำไม
จะว่าไปแล้วเด็กกำพร้าในสำนักของพ่อครูใหญ่เนี่ยก็มีหลายคนเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะมีอยู่คนหนึ่งนะคุณเชียง
ทำไมวะ
ชีวิตของไอ้เด็กกำพร้าคนนี้นะคุณเชียงฟังเลย
อืม
ชีวิตของมันเนี่ยทั้งน่าสงสาร
อืม
น่าเวทนา
อืม
และก็น่าขำ
สงสาร น่าเวทนา แล้วก็น่าขำ
ใช่
<laughs> ใครมันมีชีวิตขนาดนั้นเชียววะ
เอ้ามันมีนี่ไอ้คนนี้เลย
เล่าให้ฟังหน่อยสิใครอ่ะ
แสดงว่ายังไม่รู้
เออ
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งพ่อครูใหญ่น่ะกำลังจะเดินทาง
เออ
ไปสั่งตีดาบในเมือง
เออ
ทีนี้ระหว่างกลางทางน่ะ สายตาพ่อครูใหญ่ มองไปเห็น หมาตัวหนึ่ง กำลังวิ่งมาหา
วะ
พอเข้ามาใกล้ๆก็เริ่มสังเกตเห็นว่าเป็นหมาตัวสีเขียว
เออ อืม
เพศเมีย
ว้ายหมาสีเขียว
คาบเด็กทารก
เออ
มาวางไว้ตรงหน้าพ่อครูใหญ่
เออ
มามองหน้าเด็ก แล้วก็มองหน้าพ่อครูใหญ่ จะเชื่อไหมคุณเชียงว่าน้ำตาของมันเนี่ยนั้นไหลพรากเต็มหน้าเลย
จริงไหมน่ะ
ใช่พ่อครู
น้ำตาหมาตก
พ่อครูใหญ่เนี่ยเขาเลยรับรู้ได้ว่าหมาตัวนี้เนี่ยคงตั้งใจจะฝากเด็กคนนี้ให้พ่อครูใหญ่เขาได้ดูแลชุบเลี้ยงเลย
อ๋อมันรู้ด้วยสัญชาตญาณ
ใช่พ่อครูใหญ่ก็เลยรับมาใช่ไหมมันก็วิ่งจากไปแต่น้ำตามันเนี่ยนะไหลเป็นทางเลยคุณเชียง มันคงจะเสียใจมากนะ
ใครวะน่ะ
ไม่รู้ใครอะไรหมายถึง
อยากรู้อ่ะ
อ๋ออยากรู้ว่า
อยากรู้ว่าใครอ่ะ
ไอเด็กทารกคนนั้นน่ะ
เออ
พ่อครูใหญ่เขาเก็บมาเลี้ยงจนถึงทุกวันนี้ก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวพวกเราเนี่ยแหละ
เออบอกนี่ใคร
ไม่ได้บอกไม่ได้หรอกคุณเชียง
เอ้ยบอกหน่อยดิบอกหน่อย
ก็นิสัยเองเดี๋ยวไปล้อมันแล้วแกจะรู้ไปทำไมอ่ะ
ไม่ล้อหรอกไม่ล้อหรอกเดี๋ยวจะใช้มันไปซื้อน้ำเดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่ยอมไปกูจะได้พูดด้วยว่าโถลูกอีเขียวหมาคาบ
<laughs> แกเนี่ยมันใจบาปเลยนะ
ไม่ใช่จะพูดอยากรู้เฉย
แต่อ่านรับปากก่อนว่าจะไม่ไปล้อมันนะ
ไม่ล้อไม่ล้อเดี๋ยวจะพอรู้แล้วว่าเป็นใครเราจะได้ไม่ไปล้อมันไง
เดี๋ยวมันอาย
เออ
ได้เดี๋ยวบอกเลย ก็ ลูกอีเขียวหมาคาบตัวนั้นน่ะก็คือ แกนั่นแหละคุณเชียง ไม่บอกใครนะ
จริงเลยเนี่ย
จริง
เอาปะโถพ่อคุณรู้ยังไงทำหมาซะท้องวะนั่นนะ เดี๋ยวข้างหาแม่หน่อยนะ
สงสัยเหมือนกัน
แม่จ้าแม่แม่แม่ โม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  โม
เชียงทำอะไรเนี่ย
เรียกแม่มาคาบไปเล่น
โอ้ หลายปีแล้วป่านนี้รถชนตายไปแล้วมั้ง
เอ้ย ไม่ได้นะเว้ยอย่าเพิ่งตายนะกูยังไม่ได้บวชให้แม่กูเลย
โอ้โห ไหนก็ตัญญู
เขาจะเป็นคนเป็นสัตว์ยังไงเขาเป็นแม่กู
แต่ว่า
เออ
อยากรู้จังเลยว่าพ่อเป็นใคร
เออนั่นนะกูก็งงนะ นี่แต่ว่ามึงอย่าไปบอกใครนะ
ไม่บอกไม่บอก
เราก็เปลี่ยนเรื่องคุยไปเลยดีกว่า
แต่แล้วจะคุยเรื่องอะไรอ่ะ
เราก็คุยเรื่องแม่ครูใหญ่ดีกว่า แม่ครูนะท่าทางเขาจะชอบกูสิ
แม่ ลูกสาวพ่อครูใหญ่อะนะ
นั่นแน่แม่ครูเจ็บช้อยเนี่ย
ทำไมเล่าจะไปพูดถึงแม่ครูมีเรื่องอะไรให้พูดอ่ะ
กูสงสัยในใจว่าเขาจะชอบกูบ่
เฮ้ยคุณเชียงแล้วแกรู้ได้ไงว่าแม่ครูก็ชอบแก
ไม่ใช่ก็กูเมื่อวานนี่กูไปเจอเขาในตลาดเนี่ยแล้วกูยืนคนละฝั่งถนนกันนะ
อ๋อ แล้วไงอ่ะ
แล้วทีนี้กูกวักไอ้แม่ครูเนี่ยเขากวักมือเรียกกูแต่ว่ากูไม่ได้ข้ามไปหาเขาหรอก
เอ้า คุณเชียง
อะไร
แม่ครูเนี่ยเขาปักมือเรียกแกแล้วทำไมแกไม่รีบไปหาแม่ครูเขาเสียมารยาทแล้ว
นุ่ยกูหาทางม้าลายไม่เจอ
แล้วทำยังไงอ่ะ
เนี่ยกูหาสะพานลอยข้ามเอา
ก็ไม่มีอ่ะ
ก็ไปข้ามมาแล้ว
มาแล้วครับทางด้านแม่ครู
เดินกลับบ้านพอดี
เราเนี่ยมัน
ดูสิ
ลีลาเยอะเนี่ยเห็นไหม
เป็นไง อุ้ยแม่ครูขาวนี่แม่ครูสวยมากเลย
เปิดแม่ครูเขามีธุระ
อยู่เป็น
โอ้โห
ปากพูดจาดูดีมีเหตุผลนะเราอ่ะ
ค่ะแม่ครูค่ะ
ที่แล้วก็
ใครเขามาส่งถังแก๊สหรือไง
ยังไม่ได้สั่งเลย
อ๋อ
ยังไม่ได้สั่งเลย
สงสัยข้างในจะรู้ว่าเราไม่ได้ใส่แม็กมา
ใช่ค่ะ
นี่ด้วยความรีบ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปหาราชันเลยนะ
เข้าไปเลยค่ะแม่ครูค่ะ
สงสัยจะหมดจริงเนี่ยสั่งทีเดียว2 ถังเลยอะ
ตายแล้ว
แม่ครู
นี่
เขาว่าใครอ่ะ
มึงก็เสือกจะได้ยินขึ้นมาอีกหูดีเข้ามาอีก
รีบเข้าไปดีกว่าค่ะแม่ครูค่ะ
อยู่ทิพย์อยู่เฉยๆตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
รอฟังข่าวดีนะเจ๊ะ
ค่ะแม่ครู
เฮ้ย
จ้าเอ๋
นี่ตกใจอะไรขนาดนั้น
แล้วเขาเขินอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ทำตัวให้มันปกติ
แม่ครูเรียก
ไอ้นี่เขาเป็นอะไรเขาขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ไอ้ชันนะ
แม่ครูเรียกราชันไม่ใช่เหรอ
ไอ้ชันมึงดูที่มึงดูที่
อะไร
มึงว่าคล้ายกันไหม
แหมดูสิรู้ใจนะรู้ว่าเราก็ชอบกินข้าวต้มมัด
นี่เล็กเล็กกว่าเยอะเลย
โอ้โห
ตัวเองเขาชอบกินลูกโยนมากกว่า นะคะ
แม่ครูมาพอดีเลยกำลังคุยเรื่องแม่ครูอยู่พอดีเลยจ้า
สวัสดีครับแม่ครู
จริงเหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะเขาเองจะได้พูดติดก่อนพอดีเลย
เอาคำเมื่อกี้อีกทีหนึ่งที่ แปลไม่ถูก คุยเรื่องแม่ครูอยู่เมื่อวานที่แม่ครูกับผมไปเจอกันที่ตลาดไง แล้วแม่ครูควักมือเรียกผมแล้วผมไม่ได้ข้ามไปหาแม่ครูผมกลัวแม่ครูจะโกรธ
อ๋อ
ขอโทษด้วยนะครับแม่ครู
เมื่อวานเนี่ยเหรอ
ครับ
ที่ตลาดนะ
ที่ควักมือเรียกอ่ะ
ไม่ตายแล้ว เข้าใจผิดแล้วล่ะ เขาไม่ได้ฝากมือเรียกตัวเองหรอก
แล้วแม่ครูทำอะไรอ่ะ
เขายกมาเงกให้อ่ะ
อ้าวถึงว่าทำไมนิ้วสั้นอย่าง
นี่พี่กุนเชียงฉันมีอะไรจะเล่า
นะ
สังเกต
ให้ฟัง
อะไร
เมื่อวานนี้นะฉันสองคนน่ะไปตลาดมา พี่รู้ไหมฉันเจออะไร
เจออะไร
หมาสีเขียว ไม่ใช่แค่นั้นนะพี่ พี่รู้ไหมมันนี่น่าสงสารมากเลยนะมันวิ่งเข้าซอยนู้นวิ่งออกซอยนี้น้ำตามันเนี่ยไหลพรากเลยเดียวสงสัยมันจะตามหาลูกมัน
ใช่พี่มันน่าสงสารมากเลยพี่
ใช่ไหม และนี่นะ วันนี้เนี่ยฉันกะว่าจะไปช่วยมันตามหาลูกมันด้วย ไปกับฉันไหม
เดี๋ยวศึกษาเพื่อน
นี่
ว่าไง
หรือจะเป็นแม่กูอะ
ทำไมอ่ะ
มาตามกูไปบวชซะมั้งน่ะ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่
จริงๆ
ไร้สาระจริงเชียวฮะ นี่เขาจะมาคุยกันเรื่องส่วนตัวแล้วส่งมายืนพูดเรื่องอะไรอีเขียวหมาคาบอะไรกันเนี่ย
ก็มันไม่เจอค่ะ
เรียกแม่กูจิกหัวก็บานเลยเป็นไง
ใจเย็น
เฉยๆนั่นและอีเขียวหยุดไป
เป็นใครใครก็เคือง
แต่เองฉันจ๋า
ๆครับแม่ครูมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ตายแล้ว อย่าเรียกแม่ครัว ดูมันไม่สนิทสนมว่า
ครับแม่ครู
มึงเรียกยาทวด
หุบปากหุบคอเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ใช่ทวด
จะไปเรียกย่าได้ไง
นี่ให้เกียรติทรงผมด้วยทรงผมน้ำเพชรนะเนี่ย
เรียกย่าไม่ได้
จะให้เรียกอะไร
เพราะเขาเป็นคนเบ่งออกมาเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ย ศรรามอะเนี่ย
เรียกแม่ครูได้แหละ
เรียกแม่ครู
พูดอย่างเงี้ยตีได้ปะ
<laughs> เราเล่นครับแม่ครูมีอะไรหรือเปล่า
ฉันจ๋า เขาอะนะอย่าเรียกแม่ครูเลยพูด แม่แม่แล้วมันเขินไงก็ไม่รู้อะ
ครับงั้นเรียก
เขาอยากคุยกับตัวเองนิดหน่อยอยากคุยอะอยากให้ใกล้ชิดมากเลยอะคือสนุกได้ป้าล่ะได้ป้า
ดัดจริต
โอ้ ตายแล้ว ที่เนี่ยเขาไม่มีปลาสลิดหรอก
อ๋อ
ต้องไปเล่นแถวบางบ่อ มีคนเอามาให้
บางบ่อก็มีบางบ่อก็ไม่มี
<coughs> ฉันจ๋า
ครับแม่ครู
วันนี้นะเขาอะนะ เขามีเรื่อง อยากจะมาปรึกษาตัวเองนะ
อ๋อได้เลยครับแม่ครูปรึกษามาได้เลย
ก็จะมาถามตัวเองว่า <coughs> ตัวเอง ช่วยพิจารณาเขาหน่อยสิว่า เขาว่า
เห็นสายตาลูกไว้เนี่ย เห็นไหม
ในเรื่องเนี่ยก็ต้องให้เขาอะเป็นสาวอายุ18น่ะ
อ๋อ 18
เขาก็ต้องทำตามเข้ามาตัวเองอะ
โอ้ ย
18นี่อายุที่เหลือหรือเปล่า
ไม่ใช่
เดี๋ยวตบปากฉีกเลย
หรือว่าเพิ่งอายุ18
ตัวเองอะชอบเนาะเขาจะถามเขาเรื่องอะไรละ
ครับ
ดูซิว่าเขาอะ
คุณเชียงมาช่วยกันปรึกษาเลย
เนี่ยอยากปรึกษาตัวเองว่าช่วยดูซิว่าเขาว่าโตยัง
โอ้โห
โตปะ
ถามมาได้โตยัง
อันนี้ตอบไหม
มันแม่ครู นี่จะเป็นมะพร้าวกะลาก็เริ่มดำแล้ว
แหม ฉันเปรียบนะเราอะ โตแล้วแล้วก็ ใหญ่ปะ
แม่ครูเนี่ยใหญ่ที่สุดในโรงลิเกแล้วล่ะ
มึงแน่ใจเหรอมึงดูไว้ดีนี่จะมีคนเลยกูแล้ว ตอนนี้น้ำเพชรก็ไม่หนีกูเท่าไหร่หรอก
ที่หมายถึงใหญ่นะไม่ใช่อะไรหรอกก็แกนะเมียมนรัก
อ๋อ
อย่า
ตำแหน่ง
ตำแหน่งอ๋อ
นี่อย่ามาเล่นของบนหิ้งนะ ไม่ได้ อย่านอกเรื่องเล่นในเรื่อง
ครับแม่ครูโตเป็นสาวแล้ว
แล้วเขาว่านะ แอบชอบผู้ชายอีกคนนึงอ่ะ
จริงเหรอครับแม่ครู
ไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
โอ้งั้นแม่ครูบอกราชันมาได้เลยว่าแม่ครูน่ะไปแอบรักแอบชอบใครเขาอยู่
จริงปะ
เดี๋ยวเป็นพ่อสื่อให้ครับแม่ครู
ปรึกษาตัวเองได้จริงๆนะ
ได้ครับแม่ครูบอกมาได้เลย
ตัวเองต้องบอกเขานะ
ครับ
เอางั้น เขาจะบอกเป็นอักษรย่อแล้วกันนะ ผู้ชายคนนั้นน่ะ เขามีอักษรย่ออักษรชอนี่แหละ
แม่งภาคหนังไง
ฮะ
ภาคหนังแล้วเนี่ยเสียงเนี้ยแม่ครู
คนหลายเสียง
อักษรย่อ
อักษรย่ออักษรชอนี่แหละ
อักษรชอ
อักษร ตัวชอ
ติดชอ
เฮ้ยหรือจะมาออกชอกูวะ
แม่ครูไม่บอกไปเลยละคะ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นกูไม่ได้บวชให้นี่แม่กู
ยังไงอะ ชอยังไงชอมึงยังไง
ชอกุนเชียง
เฮ้ย อาจจะใช่นะ
เดี๋ยวไม่ได้บวชให้แม่กูแย่เลย
ไม่ได้บวชให้แม่ ก็ต้องเลือกเอา
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวถามให้แน่ใจก่อน
ลองถามก่อน
ให้กูได้ดัดจริตได้เต็มที่หน่อยพรุ่งนี้ผัวกูจะมาเล่นตะยนน่ะ
แม่ แม่ครูครับ
ค่ะ
คือ แม่ครูน่ะแอบรักแอบชอบใครถ้าบอกอักษรย่อตัวชอเนี่ยมันมีกันเยอะมากเลยครับแม่ครูแม่ครูบอกชื่อจริงมาเลยดีกว่า จะได้หาง่ายๆครับแม่ครู
ก็ได้เซอร์ไพรส์
ครับ
อักษรชอก็คือชอ
รู้
อา
แม่ครูไอ้ชออ้านี่คนที่ไหนเนี่ย ฮะ
คน
ไม่บอก
มีหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ชออา
แม่ครูก็เขินหรือเปล่า
ชอ ก็ชอ ราชันนี่ไง
อ้าว
แค่นั้นแหละค่ะแม่ครู
ไปออกชอมึงก็ดีแล้ว
เรียบร้อย
ทำไมอ่ะ
กูจะได้บวชให้แม่กูก่อน
คุณเชียง
ฮะ
เห็นบ่นอย่างในเรื่องบวชเนี่ยถ้าแกได้บวชแล้วแม่แกจะได้อะไร
อ้าว ก็แม่กูได้มีโอกาสคาบพระไตรกับเขาบ้าง
ผมมีแต่ถือผ้าไตร
ไปถือพระไตรยังไงล่ะมือเอาไปเดิน
อ๋อลืมไปว่าต้องเดินสี่ขา
ฉันจ๋ามาทีนี้
พูดดังที่
บอกไปแล้วแล้วทีเนี้ยตัวเองต้องรีบตัดสินใจแล้วล่ะ
อย่าเลยครับแม่ครู
แหมทำตัว
มันไม่ดีหรอกครับแม่ครู
มือ
คุ้นมากเลยเหมือนเคยจับมาก่อน
วาย
เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว
อายุเพิ่งเท่าไหร่ยังหลายสิบปี แหม
แม่ครูครับ
อีตอนนั้นมันก็นานอยู่แต่ต้องเข้าใจนะว่าแม่ไม่โดนอย่างนี้มานานแล้ว
แม่ครูครับแม่ครูเนี่ยจะให้ราชันไปคิดกับแม่ครูแบบชู้สาวเนี่ยคงไม่ดีหรอกครับแม่ครู ก็ราชันน่ะอยู่ที่สำนักดาบของพ่อครูใหญ่มาตั้งแต่เด็กๆแม่ครูกับราชันเหมือนเป็นพี่น้องกันเลยแต่ถ้าเกิดชาวบ้านเขารู้เห็นว่าราชันไปคิดกับแม่ครูแบบชู้สาวคนอื่นเขาจะติฉินนินทาว่าราชันเป็นศิษย์ที่กินบนเรือนถ่ายเรื่องบนหลังคาหรือว่าเป็นศิษย์เนรคุณนะครับแม่ครู
ก็ใช่เขาอะไรอ่ะ นินทาการเรเหมือนเทน้ำไม่ชอบช้ำเหมือนเอามีดไปกรีดหินหรอก
อย่าลากยาวดิแม่ครู
ก็แม่ครูอยากให้ราชันเนี่ยละคุณนะ
ไม่ได้แม่ครู
ไม่ได้ครับแม่ครูเอาแบบนี้ดีกว่าราชันมีเกมอยู่เกมหนึ่งแม่ครูจะเล่นหรือเปล่า
อันนี้มีเกมอีกด้วยชอบให้ออกกำลังอย่างนี้เลย
ก็
มึงจะให้เขาเล่นเกมมึงถามเขาจะตาเขาดีอ่ะ
แหม
ไม่ใช่เกมแบบนั้น
อ๋อ
แม่ครูกับราชันเนี่ยต้องมาประลองฝีมือกัน ถ้าหากว่า ราชัน ชนะแม่ครู แม่ครูต้องคิดกับราชันแค่พี่น้องเท่านั้น
อันนั้น
แต่ถ้าหากว่าแม่ครูชนะราชันราชันจะยอมรับเป็นสามีของแม่ครูเลย
แต่ถ้าเกิดแม่ครู
พูดเองนะ
เสมอกับราชันแม่ครูกับที่เหลือเนี่ยต้องมาเป็นเมียผมนะ
อะไร พูดไปพูดมามึงก็จ้องกูอยู่เหมือนกันทีเนี้ย
ไหวเหรอ ไหวเหรอ
ฮะ
ก็ตอนเด็กที่ไปซ้อมลิเกห้องน้ำเป็นรูเพราะใครกันล่ะ
อ๋อนี่รับมาตัวหนึ่งแล้ว อีกตัวนึงต้องเป็นไอ้แชมป์แน่เลย
ไอ้แชมป์รู้ว่าต่ำหน่อย
สัญญานะคะนี่พยานเยอะแยะเลยนะคะราชันจะบิดพริ้วไม่ได้นะ
ครับแม่ครู
มาเลย แล้วจะมีลูกศิษย์ที่ไหนจะมาชนะแม่ครูอย่างเราได้
เอ้ามีดไปไหน
เรื่องรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง สบายอยู่แล้ว
เอาเลยสู้กันเลยสู้กันเลยจ้าสู้กันเลย
อีหนูยืน
แต่อย่าถึงตายกันนะจ๊ะเอาแค่รู้ฝีมือกันแม่ครูสู้ๆแม่ครู ราชันฟันซ้ายราชันฟันขวาราชันฟันซ้ายแม่ครูหลบซ้ายแม่ครูหลบขวาทางซ้ายทางขวาทางซ้ายทางขวาทางซ้าย
แม่ มึงบรรยายเป็นหนังสงครามเลย
ไอ้แม่ครู
กูก็จ้องอย่างเนี้ย
สู้สู้
ราชัน ราชันลูก
เสียงใครอะ
ราชัน ราชัน
พ่อหลวงชาติ
ใครอ่ะ
พ่อเชียงพ่อหลวงชาติ
ราชัน
พ่อมานั่งนี่ก่อนครับพ่อ